พัสดุมาส่งอีกแล้วเป็นของ เจ เอ็น ที กดกระดิ่งหน้าบ้านเมื่อกี้ผมตกใจหมดว่าผมสั่งอะไรไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้ว่าต้นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม เมื่อกี้ผมได้ทำการเปลี่ยนกระถางด้วยครับผม กิ้ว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  สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ มีพัสดุมาส่งอีกแล้วเป็นของ เจ เอ็น ที กดกระดิ่งหน้าบ้านเมื่อกี้ผมตกใจหมดว่าผมสั่งอะไรไปตกลงลงมาดูนะครับ มีตะกร้ามาส่งอีกหนึ่งลูกครับผม นี่ครับการแพ็คสินค้า นี้มัดลวด เพื่อที่จะมีหูหิ้ว แล้วก็ cable tie มัดปิด ขอบบนเอาไว้ ส่วนกระถางนี้น่าจะเป็นกระถางแปดนิ้วครับผม กระถางใหญ่มาก แล้วก็รัดด้วย cable tie ตัวนี้ด้วย รัดเพื่อที่จะไม่ให้กล่องมัน มันกลิ้งได้ เพื่อที่จะสินค้าเราจะได้ปลอดภัย โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามการแกะสินค้ากันเลย แทมแทมโอ้ นี่ครับ เพื่อนๆท่านผู้ชม น้องมีทั้งหมดสี่ใบก็อาจจะเหี่ยวไปบ้างครับผม เพราะว่า อาจจะไม่ได้โดนแสงแสงแดด เดี๋ยวเราก็ต้องแกะน้องเสร็จก็รีบปฐมพยาบาลเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่เราแกะ ออกมาแล้วครับผม น้องมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ใบแล้วก็อีกหนึ่งหลอดครับผมกำลังออกหลอดออกใหม่ แต่ว่าสองใบเหี่ยวไปแล้วครับผม ใบกลายเป็นสีเหลือง นี่ครับใบสีชมพู ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้ว่าต้นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผม เดี๋ยวผมพาน้องไปพักฟื้นก่อนครับผม ครับ เพื่อนๆรีบปฐมพยาบาลด่วนครับผม เหลืองไปสองใบ เมื่อกี้ผมได้ทำการเปลี่ยนกระถางด้วยครับผมเมื่อกี้ เพราะว่าเราจะใช้ดินที่เราเตรียมเอาไว้ ที่เราหมักเอง เตรียมไว้เลย ต้นนี้ก็คือยังไม่มีการพักครับผม ก็คือเปลี่ยนดินให้น้องพักฟื้นไปเลย เดี๋ยวผมพาน้องไปพักฟื้นไว้ที่ร่มสักสองสามวันก่อน แล้วก็ค่อยเอามาออกแดดครับผม เพื่อที่จะให้น้องแข็งแรงก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รั้วกลายพันธุ์ด้วยครับผม ยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่รั้วกลายพันธุ์ด้วย ขอบคุณที่ติดตามครับเพื่อนๆ เดี๋ยวอีก สามเดือนครับผม อีกสามเดือนข้างหน้าผมจะมาอัปเดตใหม่ว่าต้นไม้ของผมมันจะโตแค่ไหนครับผม ถ้าเกิดครบหกเดือนแล้วก็ไว้ทำการขยายพันธุ์กันอีกครับ ฝากติดตามต้นนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนครับผม บ๊ายบาย